เดินชมตลาดโกบอกันนะคะ วันนี้วันอาทิตย์เรารู้สึกเงียบ ลอตเตอรี่ก็มีขาย ร้านผักก็มีขาย ซาลาเปาซาลาเปา หน้าเซเว่นก็มีนะ <laughs> เรื่อยเปื่อยนะ สวัสดีครับเสือเย็นกาแฟร้อนขอบคุณครับกาแฟร้อนเช้านี้นะ วันนี้เราจะกินผัดกะเพรานะ เอาผัดกะเพราถุงหนึ่ง อาหารอาหาร กะเพราถุง สวัสดีสองดวงตานะคะ รับอะไรไหมคะ ห้าสิบใช่ไหม ค่ะ ส่งอะไรเคอรี่อะไรบอกได้ มีอะไรอ่ะ ขายออนไลน์ขาย ขายนอก
เหลือแค่ความคิดถึงน้องนีน love love พี่สาสวัสดีค่ะขอบคุณพี่สานะคะมาจอดให้นะ ขอบคุณนะคะพี่สาจ๋ามาเดินตลาดโกบอนะ วันนี้เงียบจัง
พ่อ ถ้าไม่คนยากมาหาต้องมาหาลูก ยอดโยมพ่อญาติโยม
เรียกหลวงพ่อ
เออมันเรื่องมาจากไหนมี มีหลายสิบล้าน
สวัสดีนะคะสิบล้านดวงตา พี่สาสวัสดีค่ะจากน้องนินนะคะ เอาโหระพาสอง